สวัสดีนะคะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเลยทุกเรดาร์จิตวิญญาณเนาะทุกระดับการตื่นรู้นะคะสำหรับวันนี้นะคะมากัน2โน้ตนะโน้ตแรกเราจะมาให้วิธีสังเกตนะคะว่าคนที่เป็นชั้นพรหมลงมาเกิดเนี่ยนะจะมีวิธีสังเกตเขาอย่างไรกับโน้ตที่2นะคะคลื่นสมองเนี่ยมันมี4ระดับนะคะ คลื่นสมอง ที่เป็นภาษาทางวิทยาศาสตร์อะไรคลื่นไหนถึงจะเรียกว่าเหมาะเจาะที่สุดดีที่สุดสำหรับการโปรแกรมจิตสำหรับการใช้กฎแรงดึงดูดให้ได้ผลใครสนใจ2หัวข้อนี้ก็อยู่ฟังได้นะคะแต่ถ้าใครไม่สนใจ2หัวข้อนี้ท่านก็บอกว่าโบกมือลาบ๊ายบายได้เลย แบบว่าเป็น2หัวข้อที่ไม่อยู่ในโซนประสาทฉันเลยฉันไม่อยากรู้ก็โบกมือลา bye bye ไปเลยนึกออกไหมอ่ะ ถ้าใครศึกษาพระพุทธศาสนานะทุกท่านนะก็จะทราบดีว่า ตามไตรภูมิประล่วงก็ดีนะคะหรือว่าตรงตามพระไตรปิฎกก็ดีเนี่ยภพภูมิทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าท่านได้บอกเอาไว้เนี่ย ก็มีถึง31ภพภูมิก็หมายความว่ามีมนุษยภูมิมีนรกมีเทวดากี่ชั้นแล้วก็มีรูปพรหมแล้วพรหมมีรูปแล้วก็พรหมไม่มีรูปกี่ชั้นไปลักษณะนี้รวมแล้วนะคะ31ชั้นก็คือ31ภพภูมิที่ดวงจิตวิญญาณของเราเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายเวียนว่ายในวัฏสงสารเนี่ยนับภพนับชาติไม่ถ้วนสลับเกิดสลับขึ้นสลับลงกันอยู่แบบนั้นเรื่อยๆนะคะทุกคนนะ จนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งแหละเอาว่าการเดินทางของทุกจิตวิญญาณมันก็ต้องมีวันสิ้นสุดคำว่าสิ้นสุดในที่นี้ของพระพุทธเจ้าก็คือนิพพานนั่นเองนะภาษาอังกฤษใช้คำเรียกนิพพานนี้ว่าเนวาน่านะคะแต่ทีเนี้ยโอ้ยคนเราเนี่ยกว่าจะนิพพานได้เนี่ยรับรองได้เลยว่าไปมาครบทุกที่นะบางที่ก็อยู่หลายไปเกิดอยู่หลายที่อ่ะเช่นถ้าเป็นพรหมชั้นนี้ก็อาจจะไปติดอยู่นานหรือไปจุติที่พรหมชั้นเนี้ยอยู่ตั้งหลายครั้งหลายคราเกิดเป็นมนุษย์ก็เกิดอยู่หลายครั้งหลายคราเวียนว่ายอยู่นั่นเป็นสัตว์มาก็แล้วเป็นอะไรก็แล้วเอาเป็นว่านั่นแหละให้เข้าใจว่า เราเวียนว่ายตายเกิดมานับชาตินับภพนับชาติไม่ถ้วนมาถึงจุดวันนี้หมอวิวจะอธิบายวิธีสังเกตคนที่เป็นพรหม ลงมาเกิด ว่าเราจะมีวิธีสังเกตอย่างไรซึ่ง ถ้าหลายๆท่านเคยดูคลิปหมอวิวก็ดีหรือคลิปคนอื่นๆก็ดีเนี่ยท่านก็เคยเห็นมาแล้วใช่ไหมเขาก็อาจจะทำคลิปว่าวิธีสังเกตคนที่เป็น จิตวิญญาณชั้นสูงหรือว่าเป็นเทวดาลงมาเกิดจะมีวิธีสังเกตอย่างไรอะไรแบบเนี้ยนะท่านก็คงจะรับฟังมาแล้วใช่ไหมอันนั้นน่ะมันฟังกันจนเคยชินแล้วทุกคนเรื่องที่แบบว่าวิธีสังเกตคนที่หล่นจากชั้นเทวดาแล้วลงมาเกิดนะมีบุญมาจะเป็นอะไรลักษณะประมาณไหนอะไรยังไงเนาะวันนี้เราไม่พูดถึงชั้นเทวดาเลยเราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะสูงกว่าเทวดาซะอีกก็คือ พรหมแล้วก็รูปพรหมเอาเป็นว่าพรหมแล้วก็รูปประพรหมเนี่ยมีทั้งหมดรวมแล้วยิ่งกว่าเทวดาซะอีกก็คือ พรหมแล้วก็รูปพรหมเอาเป็นว่าพรหมแล้วก็รูปประพรหมเนี่ยมีทั้งหมดรวมแล้ว20ชั้น นะทั้งพรหมมีรูปและพรหมไม่มีรูปเนี่ยสูงกว่าชั้นเทวดาซะอีกมีทั้งหมดรวมแล้ว20ชั้นถามว่าเอ้าแล้วดวงจิตวิญญาณดวงไหนล่ะที่ไปเกิดเป็นชั้นพรหมอ่ะ เวลาตายหรือมีวิธีปฏิบัติอย่างไรอ่ะก็อย่างนี้เลยนะคะคนที่ตายในขณะที่จิตทรงสมาธิขั้นสูงจนถึงขั้นฌานเนี่ยแหละถึงจะได้เกิดไปเป็น ตายแล้วไปจุติที่ชั้นพรหมเอานะคะคนที่ เวลาตายแล้วนึกถึงบุญที่ตัวเองเคยทำนึกถึงคุณงามความดีที่ตัวเองเคยเพียรปฏิบัติก็ขึ้นชั้นแค่สวรรค์ใช่ไหมแต่พรหมเนี่ยค่ะคือเขาไม่ติดในบุญแล้วคือพอก่อนตายเนี่ยจิตเขาไปติดอยู่ในฌานค่ะ นะถ้าไปติดในฌานมีรูปก็จะเกิดเป็นรูปประพรหม ก็คือพรหมที่ยังมีรูปอยู่ แต่ถ้าจิตมันทรงฌานในฌานไม่มีรูปก็คืออารูปฌานก็จะไปเกิดในชั้นอรูปประพรหมก็คือมีแต่ตัวเจตสิกไม่มีตัวกายและไม่มีตัวกายใดๆทั้งนั้นคือกายในลักษณะนี้ไม่ใช่กายหยาบอยู่แล้วต้องเป็นกายทิพย์อยู่แล้วนะคะไม่มีนะ ทีนี้หมายความว่า ระบุได้เลยว่าคนที่จะเป็นพรหมเนี่ยแล้วลงมาเกิดเมื่อหมดบุญเมื่อหมดเวลาในชั้นพรหมซึ่งต้องบอกนะลำดับเวลาเนี่ยในสวรรค์แต่ละชั้นเนี่ยก็มีเวลาแตกต่างกันเหมือนกันค่ะชั้นพรหมแต่ละชั้นก็เหมือนกันมีเวลาอยู่ยาวนานกว่าเหมือนกันเอาเป็นว่ารู้ซะเลยตอนนี้เลยว่าชั้นพรหมเนี่ยเวลายาวนานกว่าชั้นสวรรค์หมายความว่าพอท่านตายจากความเป็นมนุษย์แล้วไปจุติที่พรหมชั้นใดชั้นหนึ่งก็ดีเนี่ยยาวค่ะอยู่นานนานนานกว่าบนสวรรค์ซะอีกเอาละเป็นเมื่อว่าหมดเวลานะเมื่อหมดเวลาที่ชั้นพรหมแล้วก็จะมาจุติที่เมืองมนุษย์เนี่ยที่โลกมนุษย์เนี่ย เขาจะพกพาอุปนิสัยอย่างไรติดจิตติดใจมาบ้างนะอันนี้ก็จะเดี๋ยวจะเป็นเหตุสังเกตนะก่อนอื่นต้องระบุไปว่า คนที่บรรลุธรรมขั้นโสดาบันกับสกิทาคามีเท่านั้นที่จะเป็นพรหมที่จะลงมาเกิดเนี่ยนะพูดง่ายๆอนาคามีไม่มาแล้วอรหันต์นี่ไม่ต้องพูดเลยที่จะเป็นพรหมที่จะลงมาเกิดเนี่ยนะพูดง่ายๆอนาคามีไม่มาแล้วอรหันต์นี่ไม่ต้องพูดเลยอนาคามีเนี่ยคือไม่มาคล้องแวะกับมนุษย์โลกอีกแล้วเพราะฉะนั้นแสดงว่าคนที่ได้แค่โสดาบันก็ดีหรือสกิทาคามีสองกลุ่มนี้นี่แหละนะคะและระบุไปว่าเขาเนี่ยได้ตายในขณะที่จิตทรงฌานเมื่อหมดเวลาจากชั้นพรหมของเขาเขาก็จะลงมาเป็นมนุษย์นะทีนี้วิธีสังเกตนะคะว่า คนที่เป็นพรหมลงมาเกิดเนี่ยจะมีอุปนิสัยอย่างไรบ้างนะคะ เขาจะมีความกล้าหาญผิดปกติ นะหนึ่งวิธีสังเกตพรหมลงมาเกิดเนี่ย จะมีความออกถ้าแบบว่าไม่คุยกับเขานะอันนี้คือดูแบบบุคลิกภาพภายนอก คนที่เป็นพรหมแล้วลงมาเกิดเนี่ยถ้าแบบว่ายังไม่ทันได้รู้จักมักจีเนี่ยจะออกหยิ่งๆนิดนึง จะออกพูดน้อยนิดนึงแล้วจะไม่พูดเรื่องไร้สาระมากถ้าจะพูดก็จะเป็นพูดเรื่องที่ว่าเป็นสาระหรือไม่ก็พูดเรื่องธรรมะธรรมโมไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะออกจะวางตัวนิดนึงออกจะหยิ่งๆนิดนึงนะคะในวัยเด็กนะคะ วัยเด็กเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้นะโตมาในวัยเด็กเนี่ยจะมีพฤติกรรมที่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะว่าพรหมเนี่ย วิบากกรรมเนี่ยจะส่งผลเฉพาะในช่วงที่กำลังเป็นวัยเด็กเท่านั้นหลังจาก12ขวบปีไปเนี่ยวิบากกรรมจะตามไม่ทันแล้วหมายความว่าหลังจาก10 13ขึ้นไปเนี่ยกรรมดีเริ่มส่งผลก็จะมีชีวิตที่เป็นไปในทิศทางที่ควรจะเป็นแล้วเพราะฉะนั้น1ขวบตั้งแต่แรกเกิดจนถึง12ขวบคนที่เป็นพรหมลงมาเกิดก็จะมีอะไรที่มันเอาแน่เอานอนไม่ได้เหตุผลที่เอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะว่าอาจจะต้องใช้เศษกรรมบางอย่างที่เหลือถ้ามันจะให้ผลมันให้ผลในช่วงนั้นล่ะ ทีนี้เขาก็จะมีบุคลิกที่ถ้าเป็นเด็กนะก็คือกล้าหาญชาญชัยความกล้าเนี่ยความมุทะลุความแบบมั่นใจในตัวเองเนี่ยมายืนหนึ่งวิธีสังเกตนะถ้าใครที่แบบว่ามั่นใจในตัวเองมากๆเนี่ยอันเนี้ยสันนิษฐานไว้ก่อนเลยพรหมลงมาไหมวะแล้วก็พูดจาเนี่ยนะคะจะไม่ชอบพูดเรื่องไร้สาระจะชอบพูดแต่เรื่องเหตุผลแล้วก็ไม่ชอบความอยุติธรรมทั้งหมดเลยอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับความอยุติธรรมอ่ะไม่ได้เลยนะ ใครดีมาดีกลับใครร้ายมาร้ายกลับ แต่คำว่าร้ายกลับในที่นี้เขาจะไม่ใช้กำลังนะคนที่เป็นพรหมเนี่ยถ้าดีมาดีกลับเลยแต่ถ้าร้ายมานะเขาก็จะร้ายแบบคือสั่งสอนจะใช้คำพูดในการ ไม่ปล่อยให้ใครมาเบียดเบียนฟรีๆจะต้องสอนอะไรไปให้รู้สึกสักอย่างหนึ่งอะแต่ไม่ใช่ว่าเป็นการสอนโดยพละกำลังนะแต่เป็นการสอนโดยวาจา อันนี้ถูกอันอย่างนี้ถูกอันนี้ไม่ถูกนะคือจะไม่ยอมให้ใครแบบผ่านไปโดยที่แบบเฮ้ย ยูจะมาทำผิดแบบนี้แล้วจะไม่รู้คุณรู้โทษไม่ได้นะฉันจะคือติดเหมือนติดนิสัยครูรุนิดนึงอ่ะติดนิสัยแบบทรงภูมิอ่ะเพราะว่าตอนที่เขา มีชีวิตอยู่ในชาติที่เป็นมนุษย์เนี่ยก็เป็นคนศึกษาหาความรู้เยอะนะเป็นคนที่มีความรู้เรื่องความรู้เกี่ยวกับ องค์ธรรมก็เยอะมีความรู้ปัญญาอะไรแตกฉานเยอะแยะมากมายนะคะก็จะทำให้เขาเนี่ยรู้ถูกรู้ผิดอะไรมันเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบว่าคล้ายๆว่าไม่ได้เลยอะใครดีมาดีกลับถ้าใครร้ายมาก็จะต้องสั่งสอนให้รู้สึกแต่ไม่ใช่สั่งสอนด้วย กำลังนะคะต่อไปค่ะ ต่อไปเนี่ยความยุติธรรมยืนหนึ่งความมั่นใจในตัวเองความทรนงนะความทรนงความ เขาเรียกว่ามั่นใจภูมิอกภูมิใจทรนงในตัวเองแล้วก็ คนที่เป็นพรหมนะคะลงมาเกิดเนี่ยก็จะไม่เกิดในตระกูลที่ต่ำพูดง่ายๆนะคะจะไม่เกิดใน คนยากจนอะจำนะคนเข้าใจใช่ไหมคะไม่ได้จะว่านะคือจะไม่ได้เกิดในแบบที่ยากจนมากๆอ่ะถ้าจะต้องเกิดก็จะต้องเกิดในลักษณะของพ่อแม่ที่ค่อนข้างที่จะไม่ลำบากมากถึงขนาดแบบปากกัดตีนถีบอะไรขนาดนั้นนะด้วยกำลังที่เคยสั่งสมเอาไว้เนาะ จนถึงขั้นเกิดมาในตระกูลที่เป็นวันดีอะไรขนาดนั้นนะด้วยกำลังที่เคยสั่งสมเอาไว้เนาะ จนถึงขั้นเกิดมาในตระกูลที่เป็นวรรณะผู้ดีเลยก็ได้นะคะเกิดมาในคนที่แบบว่าผู้ลากมากดีเลยก็ได้พรหมจะลงมาเกิดในแบบนั้นเยอะนะคะ แล้วก็ พรหมเนี่ยพวกพรหมเนี่ยจะมีปัญหากับพ่อแม่เนี่ยค่อนข้างเยอะเหตุผลนะพวกพรหมเนี่ยจะมีปัญหากับพ่อแม่ค่อนข้างเยอะคือด้วยความที่เป็นคนที่มีความรู้เยอะนะแล้วก็เป็นคนที่คงความมีความยุติธรรมมากถ้าเกิดว่าพ่อแม่สั่งสอนเขาแบบไร้เหตุผลเนี่ยนะพวกพรหมจะออกอาการมากเลยก็คือลักษณะคล้ายๆแบบใครมาไม่ถูกไม่ต้องอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้เลยเช่นเดียวกันค่ะสมมุติว่าพ่อแม่เกิดไอเป็นพรหมมาเนี่ยแล้วสอนไม่ถูกอ่ะเลี้ยงดูแบบไม่ดีอ่ะ พูดคำหยาบคายอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะ คือถ้าเกิดว่าพ่อแม่ที่เป็นญาติพี่น้องที่พรหมเนี่ยลงมาเกิดในครอบครัวไหนแล้วพูดหยาบ เนาะ มีพฤติกรรมไม่ดีสอนเขาไม่ดี ก็จะเป็นภัยแก่ตัวคนที่เป็น คนเลี้ยงดูสอนเขาไม่ดี ก็จะเป็นภัยแก่ตัว แก่ตัวคนที่เป็น คนเลี้ยงดู มีพฤติกรรมไม่ดีสอนเขาไม่ดี ก็จะเป็นภัยแก่ตัวคนที่เป็นคนเลี้ยงดูเลยค่ะถ้าเกิดว่าได้ลองฝึกทำสมาธิหรือฟังธรรมะนะ เชื้อของเดิมที่เคยติดมาจากในภวังคจิตหรือติดมาในจิตเนี่ยก็จะต่อแป๊บเดียวอะลุเลยหมายความว่า มีของเก่ามาแล้วหน่อยนึงนะ งั้นคนที่เป็นพรหมมาแล้วเวลานั่งสมาธิทำสมาธิก็จะคล่องตัวเร็วกว่าคนอื่น หรือได้ประสบการณ์หรือเข้าฌานได้รวดเร็วกว่าคนอื่นคนอื่นอาจจะเตาะแตะเตาะแตะอยู่ที่ฌานหนึ่งปฐมฌาน เชื้อพรหมเก่าก็อาจจะโน่นเลยค่ะตัตุตฌานแป๊บเดียวไปฌาน3ฌาน4แล้วอะไรอย่างเงี้ยล้วนแล้วแต่ว่ามีของเก่ามาคือเขามาฝึกนิดเดียวเขารู้มาเยอะแล้วนะคะเพราะว่าเขาตายตอนที่เขาเป็นมนุษย์เขาตายในขณะที่จิตเขาทรงฌานไงนะคะจริงๆในพระไตรปิฎกนะคะบอกละเอียดถึงขนาดว่าถ้าตายตอนที่ได้ฌานขั้นที่1จะไปขึ้นเป็นพรหมชั้นไหนนะท่านลองไปศึกษาหาอ่านดูนะหรือศึกษาออกจากในแอปแดงก็ได้มีละเอียดมากเพราะว่าพรหมแล้วก็พรหมมีรูปแล้วอารูปพรหมเนี่ยรวมแล้วตั้ง20ชั้นนะคะบ่งบอกได้เลยถ้าตายในขณะที่จิตทรงฌาน4จะขึ้นไปชั้นไหนชั้นไหนนะอันไหนไม่มาแล้วพรหมชั้นไหนไม่มาแล้วอย่างเนวสัญญาอย่างเงี้ย นะพรหมขั้นสูงสุดเนี่ยที่ว่าใครขึ้นไปก็ไปรอนิพพานตรงนั้นได้เลยนะคะก็ไม่ต้องมาข้องแวะกับแดนมนุษย์นี้แล้วก็ได้นะคะต่อไปความเร็วในการศึกษาธรรมะ ความเร็วในการเข้าฌานการปฏิบัติสมาธิแล้วเข้าใจรู้เห็นด้วยตัวเองอย่างรวดเร็วเนื่องจากมีของเก่ามาเนี่ยทั้งนั้นเลยรวมถึงพวกศึกษาองค์ธรรมด้วยนะ เนื่องจากพวกพรหมเนี่ยหนึ่งมีภูมิปัญญาสูงเพราะนั้นก็ฉลาดนะคะมีความรู้รอบตัวเยอะมีเหตุมีผลเยอะนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าถ้าไม่สนิทกับใครเนี่ยก็จะไม่ค่อยพูดเล่นนะแต่ถ้าสนิทเมื่อไหร่นะจะจริงใจมากๆนี่วิธีสังเกตพวกพรหมนะคะเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่ามาแบบไม่จริงใจนะไม่มีทางนะได้คบกับพวกเชื้อพรหมเก่านานๆนะต้องอาศัยแบบเชื้อประเภทเดียวกันนะจริงใจต่อจริงใจนะพรหมต่อพรหมมาเจอกันก็คือศีลเสมอแล้วเจอกันน่ะจริงๆเรื่องศีลเสมอแล้วเจอกันเนี่ยมันก็วัดระดับได้ทุกเลเวลแหละถ้าเหมือนกับว่าอยู่สวรรค์ชั้น อย่างชั้น2ชั้น3มาก่อนเนี่ยก็จะมาเจอกันอย่างเงี้ยโตมาจากขึ้นมาจากในนรกด้วยกันก็มาเจอกันแหละอะไรประมาณเนี้ยไอ้เรื่องศีลเสมอมันก็บอกได้แหละนะบุญทำกรรมแต่งบุพกรรมวารกรรมที่เคยทำร่วมกันมาเคยเจอกันมาในอดีตชาติทำกรรมดีด้วยกันมาก็มาเจอกันแบบเกื้อหนุนทำกรรมไม่ดีเบียดเบียนกันมาก็มาเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันในชาตินี้อะไรประมาณนี้นะคะ อันนั้นก็เป็นวิธีสังเกตนะคะคนที่เป็นพรหมลงมาเกิด เวลาที่อยู่ในโลกมนุษย์เราจะมีวิธีสังเกตเขาอย่างไร รวมๆแล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 6 7 ข้อตรงนั้นแหละอย่างที่เล่าให้เพื่อนๆฟังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ้าวค่ะสวัสดีพี่นุชด้วยค่ะขอบพระคุณสำหรับหัวใจส้มนะคะเรียบร้อยกันแล้วนะคะเมื่อสักครู่จบกันไปที่ตอนแรกนะคะเป็นการอธิบายว่าคนที่เป็นพรหมลงมาเกิดเราจะมีวิธีสังเกตเขาอย่างไรนะคะเราจะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้เชื้อพรหมเก่านะต่อไปไปกันที่หัวข้อที่2นะคะคลื่นสมองชนิดไหนที่เหมาะที่จะโปรแกรมจิตใต้สำนึกหรือใช้กฎแรงดึงดูดได้ดีที่สุด อันนี้เป็นคลื่นสมองที่เป็นศัพท์วิทยาศาสตร์หรือศัพท์ทางการแพทย์เขาเรียกกันเลยนะมี1คลื่นสมองระดับเบต้าค่ะเบต้าอัลฟาทีต้าและเดลต้าจริงๆมันมีอยู่ตั้ง6คลื่นแต่ว่าเป็นคลื่นที่แบบละเอียดเกินเหมือนกับแบบว่า ขอบคุณพี่นุชด้วยค่ะเหมือนกับแบบว่าจุดโยคะน่ะจุดลมปราณน่ะถ้าตามคัมภีร์ฤกเวทคือเยอะเกินจนจำไม่ได้ก็ลดมาเหลือแค่7จุดก็พอก็เลยเรียกว่า7จักระอย่างนั้นแหละทีนี้คลื่นสมองก็เหมือนกันถ้าเอาให้แพทย์ที่ศึกษาด้านสมองจริงๆก็จะบอกว่าจริงๆมันมีตั้ง6นะแต่เราเอาจำง่ายๆก็แล้วกันมันจะได้ไม่ซ้อนกันนะอ้าวคลื่นสมองระดับที่1ค่ะคือคลื่นสมองระดับเบต้านะคะมีความถี่อยู่ที่ 14-30 เฮิรตซ์นะคะเบต้าเกิดในช่วงที่เราใช้สมองขบคิดทำงานหรือแก้ไขปัญหาต่างๆระหว่างวันพูดง่ายๆค่ะถ้าเกิดว่าเรากำลังเครียดหรือคิดกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งคลื่นสมองของเราเนี่ยถูกลดไปอยู่ในระดับเบต้านะคะต่อไปคลื่นสมองระดับที่2นะคะก็คือคลื่นสมองระดับอัลฟามีความถี่อยู่ที่ 8-13 เฮิรตซ์เนี่ยและอีกคลื่นนี้แหละจะเป็นคลื่นสำคัญที่เราจะมาพูดกันในวันนี้เพราะว่า คลื่นสมองระดับอัลฟาจะเกิดในช่วงที่เรารู้สึกผ่อนคลายสงบและมีสมาธิ ยกตัวอย่างเช่นท่านกำลังไปฟัง <laughs> ท่านกำลังไปฟังการเคาะขันที่เบต ฟังบทสวดมนต์หรือกำลัง ทำสมาธิหรืออะไรต่างๆเนี่ยคลื่นสมองของเราจะอยู่ในระดับอัลฟานี่แหละซึ่งเป็นคลื่นสมอง ที่ดีที่สุด สำหรับมนุษย์คนคนหนึ่งนะคือเข้าถึงความผ่อนคลายสงบสุขเนี่ยคลื่นนี้แหละนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาจี้กันที่คลื่นนี้แหละว่า ระดับ คือว่าโค้ชเนาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเกี่ยวกับการใช้กฎแรงดึงดูดอ่ะ เขาจะให้เราเนี่ยได้โปรแกรมจิต เกี่ยวกับคำพูดหรือสิ่งที่เราอยากได้ในการ ที่จะดึงดูดสิ่งอะไรเข้ามาเนี่ยให้ใช้คลื่นนี้ในการโปรแกรมนะคะให้เล่นคลื่นนี้แหละ ต่อไปคลื่นสมองระดับทีต้าค่ะทีต้าความถี่อยู่ที่ ความถี่น้อยมาก 4-7 เฮิรตซ์เกิดในช่วงที่เราเคลิ้มหลับกึ่งหลับกึ่งตื่นเนาะอยู่ใน กึ่งหลับกึ่งตื่นเกิดขึ้น เนื่องจากสมองของเราอะอยู่ในระดับลึกแล้วคือไม่พร้อมแล้วทีต้าเนี่ยจะหลับแล้ว นะคะไม่พร้อมที่จะรับรู้โปรแกรมอะไรทั้งนั้นแล้วมันเป็น deep relaxation แล้วนะคะมันไม่เหมือนอัลฟาอัลฟาเนี่ยมันยังพร้อมที่จะโปรแกรมมันยังคุยกับเรารู้เรื่องคนก็ยังคุยกับเราได้แต่ถ้าทีต้าเนี่ยลึกเกินไปแล้วลึกประเภทแบบ เธอพูดอะไรฉันตอนนี้ฉันไม่รับแล้วฉันจะหลับแล้วนะคะมันกึ่งหลับกึ่งตื่นสุดฤทธิ์แล้วนะคะ อัลฟานี่มันผ่อนคลายนะมันยังไม่ถึงกับขั้นง่วงไงนึกออกใช่ปะถ้าง่วงเนี่ยกายหยาบมันไม่เริ่มตอบรับกับอะไรแล้วหลับก็คือหลับเถอะอะไรอย่างนี้นะต่อไปคลื่นที่4คือคลื่นสมองระดับเดลต้านะคะคุ้นๆไหมชื่อเดลต้า คุ้นๆมันเหมือนไอ้นั่นเลยนะเชื้อไวรัสโควิดพันแรกๆเลยนะเดลต้า <laughs> ไม่ใช่นะจริงๆคือชื่อมันแอบเหมือนกันจริงๆแต่นี่คือคลื่นสมอง DELTA นะคะ เป็นสวัสดีคุณการหาไทยนะคะเป็นคลื่นสมองที่มีความถี่ต่ำที่สุดคือ 0.1 ถึง 3 เฮิรตซ์เกิดขึ้นในช่วงที่เราหลับลึกหลับสนิทเนี่ยเวลากายทิพย์ของเราจะไปท่องเที่ยวตามภพภูมิต่างๆเนี่ยค่ะ ต้องคลื่นสมองระดับเดลต้านะได้ออกแน่ได้ออกแน่เนี่ยเราก็จะไปบอกเขาเลยเราจะมีความรู้ทางด้าน จิตวิญญาณควบกับวิทยาศาสตร์เลยอ๋อกายทิพย์มันออกตรงช่วงสมองมันเป็นเดลต้าอย่ะวะสั้น <laughs> นะ โจภูมินิดนึงคลื่นสมองระดับเดลต้าเกิดขึ้นในช่วงที่เราหลับลึกหลับสนิทแต่กระบวนการของจิตใต้สำนึกเห็นไหมล่ะยังจัดเก็บข้อมูลอยู่อย่างต่อเนื่องคือกายมันหลับแหละแต่จิตใต้สำนึกนะ conscious มันไม่หลับเพราะฉะนั้นเมื่อระดับ unconscious มันไม่หลับเนี่ยค่ะกายทิพย์ออกท่องเที่ยวตามภพภูมิต่างๆหรืออะไรแบบนี้นะคะเอาล่ะทีนี้เรากลับไปเจาะที่คลื่นสมองระดับอัลฟาตอนช่วงที่เราสบายใจผ่อนคลายมันคามดาวไม่ว่าเราจะเกิดจากการไปฟังการเคาะขันที่เบตก็ดีการฟังบทสวดมนต์เคลิ้มเคลิ้มก็ดีหรือการฟังคลื่นเสียงบำบัดอะไรก็ดีเนี่ยนะหรือว่าเราลองทำสมาธิได้ด้วยตัวเองเนี่ยในจังหวะนี้ค่ะในจังหวะที่เรามั่นใจว่าคลื่นสมองเราอยู่ในระดับเนี่ย เขาบอกว่า ถ้าเราอยากได้อะไร หรือเราอยากหรือเราพี่นุชว่ายิ้มแฉ่งเลยใช่ไหมพี่นุชว่ายิ้มแฉ่งเลยหรือว่าเราอยากได้อะไรหรืออยากเป็นแบบไหนเขาบอกให้เราพูดอะไรที่เราต้องการหรือสิ่งที่เราอยากจะให้มันเป็นนะมันไม่จำเป็นต้องพูดย้ำในเรื่องวัตถุสิ่งของอย่างเดียวนะอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโปรแกรมเรื่องของสภาวะธรรมหรืออะไรก็ได้เขาบอกว่าให้พูดซ้ำทั้งหมด6ครั้ง 6ประโยคซ้ำๆกัน6ครั้งถามว่าทำไมต้องเป็นเลข6มันก็มีที่มาที่ไปคือคำว่าเลข6เนี่ยคือนักวิทยาศาสตร์หรือนักจิตวิทยาเขาไปทำรีเสิร์ชมาแล้วเขาบอกว่า 3น้อยไป มันน้อยไปมันยังจำไม่ดีมันยังจดจำไม่ดี พอมากจาก6ไป7เป็น8มันเริ่มรำคาญมันเริ่มรำคาญอ่ะ6ดีกว่า6ดีกว่าคืออันนี้นักวิทยาศาสตร์เขาวิเคราะห์ เราฟังมาเราก็มาถ่ายทอดต่อว่า6ก็6เราก็ว่า6สมมติว่า อ่ะสมมตินะขอให้ฉันร่ำรวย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 จริงๆนะ6ครั้งมันกำลังพอดีนะ มันไม่มากมันไม่น้อยจนเกินไปอ่ะหรือว่าขอให้ฉันมีความสงบขอให้ฉันมีความสงบขอให้ฉันอะไรใดก็ตามลักษณะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นใครอยากจะโปรแกรมอะไร ฉันอยากได้เงิน ฉันอยากได้เงิน 200,000 บาท เงิน 200,000 บาทจงปรากฏกับฉันฉันจะดึงดูดเงิน 200,000 อะไรก็ว่ากันไปแล้วนะแล้วแต่ว่าใครจะปรารถนาโปรแกรมอะไรแหละคือเป็นเอาว่าถ้าเป็นพูดแบบภาษาบ้านๆนะก็เหมือนกับแบบว่าเป็นช่วงจังหวะที่คุณสามารถติดต่อกับจักรวาลได้ผลที่สุดอ่ะอันนี้เลยแบบนี้เลย นะ เพราะว่าจักรวาลน่ะ เวลาเราจะสื่อสารกับเขาอ่ะมันเป็นไปด้วยความถี่อยู่แล้วมันเป็นเพราะความถี่ความสั่นสะเทือนอยู่แล้วและสั่นสะเทือนแบบไหนล่ะที่รับรู้ได้ผลมีการตอบรับ connect กันแบบ two way communication ระบุไปที่คลื่นนี้นะคะหมอบิวต้องบอกท่านก่อนเลยนะว่า หนังสือที่พูดนะคะอยากให้ท่านไปหานะหนังสือนะที่พูดถึงเรื่องนี้หนึ่งเป็น best seller เลย Manifest เนี่ยเล่มแดงๆเนี่ยเอาเห็นไหมเล่มส้มๆเนี่ย ค่ะใช่ค่ะโปรแกรมจิตใช่ค่ะเนี่ยเดี๋ยวถ้าใครอยากไปศึกษาเพิ่มเติมนะมันจะมีหนังสือนะไปเลยนะ Good Vibe ใช้คลื่นพลังบวกดึงดูด พลังสุขเนี่ยก็จะมีเนื้อหาแบบนี้อยู่หนึ่งเล่มแล้วนะแล้วก็มีอีกเล่มหนึ่งชื่อว่า Manifest 7 ขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนา2เล่มนี้นะมันจะเป็น best seller อยู่ทุกไม่ว่าจะเป็น C1 ก็ B2S ก็ใช่นายอินก็ใช่ท่านไปถามได้เลยเดี๋ยวถ้าใครจะเอาหน้าปกหนังสือเนี่ยบอกหมอบิวได้เลยนะเดี๋ยวจะส่งไปให้2เล่มเนี้ย2เล่มเนี้ยจะพูดถึงเรื่องอย่างนี้แหละ จะพูดถึงเรื่องอย่างนี้เพราะว่าคนเขียนก็เป็นคริสเตียนคนเขียนก็ไม่ใช่ชาวพุทธเพราะฉะนั้นไอ้ประเภทแบบใช้กฎจักรวาลใช้กฎแรงดึงดูดก็จะออกมานะพวกฝรั่งนี่แหละ แต่ว่าคือมันเป็นยังไงอะมันตอบโจทย์คนทั้งโลกอะเพราะฉะนั้นหนังสือเนี่ยต้นฉบับก็จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าก็ได้รับการแปลทั่วโลก เหมือนคนไทยก็มีคนแปลมาใช่ไหม มันเขาเรียกว่าเงินทองเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครไงพอใครที่พูดเรื่องเนรมิตเงินทองได้ชีวิตที่ประสบความสำเร็จก็จะแห้วหูไปฟังกันนะเพราะฉะนั้นคนที่ถึงบอกว่าคนที่บางคนเขาก็ควบไปไงเขาควบไปทางจิตวิญญาณด้วยทางโลกด้วยไงเงินก็เลยเป็นเรื่องที่ เขาปรารถนาเขาก็เลยหาเทคนิค